เจ้ากุมารทั้ง7นี่แหละเป็นลูกหมาแต่ว่ายังไม่มีคนมาดูแลเลยค่ะ งานนี้ต้องบอกว่ามีคนใจดีนะคะที่ไปเจอน้องหมาทั้ง7ตัว มา เกิดอยู่แถวหน้าบ้านน่ะเขาทำไงรู้ไหม เขาก็เลย
อืม
รับเลี้ยงเอาไว้ก่อนแล้วรอคนใจดีมาช่วย
อืม
เอาไปเลี้ยงต่อไปนะคะที่บ้านแห่งนี้ค่ะบ้านเลขที่78หมู่10ตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะเขาก็โพสต์ Facebook ระบายความในใจบอกว่ามีคนใจร้ายเนี่ยนำลูกสุนัขแรกเกิดที่ยังไม่หย่านมมาทิ้งไว้หน้าบ้าน
ยังไง อ๋อใส่กล่องเอาไว้เมื่อสัก
โอ้แล้วใส่ลังอ่ะ
มี 7 ตัวเป็น
ครู่
มัดไว้อ่ะ
ตัวผู้4 ตัวตัวเมีย3ตัวและนี่ค่ะเจ้าของบ้านผู้ใจิดีคุณรัฐนะคะ
โอ้ยดูด
อืม
บอกโอ้แต่ละวันไม่ต้องทำอะไรอ่ะป้อนนมหมา7ตัวทั้งวัน
โอ
เออ
ทั้งเช็ดทำความสะอาดไม่ได้หลับได้นอน
้ย โอ้สงสารจังเลยดูสิ
แต่ คุณรัฐก็บอกว่า
ว่า
ยิ้มได้
อืม
ไม่รังเกียจลูกหมาทั้งหมดนะ
ค่ะโอ้ดูด
แล้วก็ยังฝากถึงคนใจบุญที่รักสุนัขด้วยว่า
ิ
อืม
ใครสามารถเลี้ยงได้เนี่ยเอาไปเลี้ยงเอาไป
โอ้โห
take care ดูแลต่อได้เลยเพราะว่าคุณรัฐเองไม่สามารถเลี้ยงได้หรอกตั้ง7ตัวน่ะ
เออ ครับ
นะคะเพราะว่าบ้านอยู่ติดกับถนนเพราะถ้าหากว่าเลี้ยงไว้นะมันอาจจะวิ่งเล่นออกไปแล้วก็อาจจะถูกรถชนตายก็ได้
แล้วคุณดูดิใส่ลังไว้อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
มาทิ้งไว้หน้าบ้านตรงนี้ก็ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันแล้วเธอบอกนี่ครั้งแรกเลยนะที่ต้องรับเลี้ยงลูกสุนัขมากถึง7ตัว
ใจร้าย
อืม
ทุกวันนี้สภาพไม่ต่างจากแม่ลูกอ่อนนะเพราะต้องตื่นมาคอยป้อนนม
ค่ะ
ทุก3ชั่วโมงอะ
ก็มันตั้งกี่ตัวแล้วตั้ง 7
แล้ว 7
7
ตัว
ตัวก็วนไปป้อนวนไปค่ะ
ตัว
ใช่ไหม
แต่ใดๆก็ตามนะเธอก็มีความเชื่อว่าน้องหมา7ตัวหรือว่า7กุมารโอ้ยน่ารักจังเลยอะ
อุ้ยดูดิ อิ่มมาพุงป่องเลยลูก
นอน เอกเขนกสบายใจเธอเชื่อว่าน้องหมาเหล่านี้นะจะมาให้โชคให้ลาภ
ครับ อืม
ก็เลยวิเคราะห์ว่าจะเป็นบ้านเลขที่ไหม
ดูดิ
เออ
หรือจะเป็นจำนวนน้องหมาแล้วนับไปถึงขาถึงนิ้วถึงเล็บ
อุ้ย
ตีความกันไปต่างๆนานานะคะแล้วก็หวังว่าวันนี้เธอจะได้โชคได้ลาภจากกุมารทั้ง7นี้จ้า
ไม่รู้จะยังไงอะไรก็แล้วแต่แหละคุณพี่มีโชคลาภแน่นอนเลยอ่ะจริงๆ
เอาแต่ไปดูใน Facebook เขาต่อเผื่อใครที่เขาตั้งใจอยากจะช่วยเลี้ยงนะเขาอยู่ที่เพชรบูรณ์นะ
จริงๆนะ เออ
ค่ะ
บ้านเลขที่ 78หมู่10ตำบลบึงสามพันอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
ไปหาถึงบ้านได้
ใครอยากอุปการะน้องเนาะต้อง 7ตัวแน่แต่
อืม
น่ารักดี
คุณพี่โชคดีอ่ะพูดเลยพูดก็พูด
อืม
นะได้บุญ
ถ้าไม่ถูกรางวัลก็โชคดีอย่างอื่นอ่ะจริง
ครับ
สุด